นี่เป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะคะ ที่เราปลูกไว้หน้าบ้านนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาสาธิตการตัดหญ้าหวานนะคะ แล้วก็จะนำไปให้วัวกินกันค่ะ เราจะใช้เกี่ยวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เราก็จะเกี่ยวไปตรงที่โคนของต้นมันเลยนะคะ ตัดให้ชิดๆนะคะ เวลาเขาแตกกอใหม่เขาจะได้แตกเป็นหน่อนะคะ ถ้าเราตัดสูงเขาจะแตกเป็นแขนงนะคะ หญ้าหวานอิสราเอลนะคะ เป็นหญ้าคุณภาพดีนะคะ มีโปรตีนประมาณ สิบถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ เหมาะสำหรับสัตว์เลี้ยงนะเวลาตัดหญ้าเสร็จแล้วก็สามารถนำไปให้สัตว์กินได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องบดสับค่ะ ได้มาหนึ่งคันรถนะคะ เพื่อนๆเรากำลังรออยู่ค่ะ ช่วงเช้านะคะ ก่อนออกจากคอกนะ ต่ายก็จะเอาหญ้าสดๆอย่างเงี้ยค่ะ มาให้เขากินนะคะ แล้วเราก็เอาวัวเราออกจากคอกไปผูกนะคะ ตามที่ทุ่งนานะคะ ช่วงนี้หญ้าเยอะค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้วัวเราก็จะอ้วนนิดนึงนะคะ หญ้าค่อนข้างเยอะ เพื่อนๆที่ดูคลิปอยู่นะคะ ท่านใดนะคะที่เลี้ยงวัวนะคะ เหมือนกันกับแม่ต่ายนะคะ ก็มีข้อคิดยังไง มีคำติชมแนะนำยังไงนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ต่ายพาลุยด้วยนะคะ ถ้าใครนะคะที่สนใจหญ้านะคะ หญ้าอิสราเอล หรือว่าหญ้าเนเปียนะคะ ก็สั่งหรือว่าสอบถามต่ายเข้ามาได้นะคะ ยังไงนะคะก็ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะคะ ยังไงคลิปนี้นะคะลากันไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายคำคมวันนี้ของแม่ต่ายพาลุย จงเป็นความเปลี่ยนแปลงที่คุณอยากเห็นบนโลกใบนี้ มหาตมะคานธี ชอบกดไลค์ ใช่ใช่ใช่กดแชร์ แฟนพันธุ์แท้กดติดตามนะคะ